คือบอกว่าเด็กทะเลาะวิวาทในงานไประงับเหตุ แต่เด็กไม่ได้ทะเลาะวิวาทในวัด หรือว่ากับที่ว่าแห่นาคไประยะเดินทางแห่หรือว่า ภายในวัดหรือภายอะไรไม่มีการทะเลาะวิวาทเลย แต่อยากทราบว่ายิงทำไมตามเด็กทำไม ก็สงสัยมากเลยทั้งหมู่บ้านนะคะ ว่ายิงทำไมไปทำไม ทำไมต้องตามเด็กไปด้วย เพราะว่าลงบันทึกประจำว่ามีการทะเลาะวิวาท แต่ก็ไม่มีการทะเลาะวิวาท ไม่มีเหตุอะไรเลยว่าจะตามทำไม แล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ยความรู้สึกมันเป็นยังไงมัน ทีแรกเราก็คิดว่าอะไรแบบที่รีวบอกว่าอบตบอกว่ามารับเด็กนะ เด็กเกิดอุบัติเหตุรถล้มหรืออะไรแบบนี้ แต่มันไม่ใช่ตำรวจทำไมต้องไปโกหกแม้แต่กระทั่งรถ รีเบอร์รับคนป่วยด้วยว่าเกิดอุบัติเหตุรถล้มทำไมไม่ไปบอกว่าเด็กแบบ เด็กโดนยิงเป็นเกิดอุบัติเหตุผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่บอกทำไมต้องปิดบังข้อมูลตัวนี้ด้วย มีเหตุอะไร แล้วทำไมเวลาโดนเด็กโดนยิงตั้งเป็นชั่วโมงทำไมไม่ส่งโรงพยาบาลเด็ก ถูกยิงตั้งแต่ 4:30ทำไมไปถึงโรงพยาบาลเกือบ 6 โมงเย็นอย่างเงี้ย ทำไมถึงต้องทำอย่างนั้นด้วย ทำไมไม่เด็กอีก3 คนที่ไปด้วยกันทำไมต้องเอาไปซ่อนด้วยทำไมไม่ต้องให้ดูแลกันว่าเป็นยังไง ทำไมต้องเอาเด็กไปซ่อน อยากทราบเหตุผลว่าตำรวจคิดยังไงถึงทำแบบนี้ นี่แหละ
จากที่ เกิดเหตุไปจนถึงโรงพยาบาลเนี่ยห่างกันมากน้อยแค่ไหนอะครับ
ประมาณ เกือบ30 โลมั้ง20 กว่าโลนี่อาจจะได้
20 โลนี่10 กว่านาทีเองนะ ไม่น่าถึงครึ่งชั่วโมงอ่ะ
ใช่เพราะเคยขับไปแล้ว คือตอนนั้นน่ะมันเกิดอุบัติเหตุ ก็ถูกยิงใช่ไหมเป็นคนขับรถไปเองแค่10 นาทีเองที่เหยียบเต็มที่อ่ะ แล้วทำไมถ้าเด็กโดนยิงจริงตำรวจเป็นคนยิงใช่ไหมทำไมไม่ต้องเอาเด็กทำไมไม่เอาเด็กไปส่งโรงพยาบาลเองเลยทำไมต้องเอารถอบต.ไปด้วยถ้าตำรวจก่อเหตุจริงๆหรือมีความปิดบังอะไรหรือจะให้เด็กตายก่อนแน่ใจว่าเด็กตายก่อนหรือถึงเอาไปอย่างเงี้ย คือติดใจตัวนี้มากไม่รับผิดชอบแม้กระทั่งว่าตัวเองยิง แล้วทำไมไม่ไปส่งโรงพยาบาลทำไมต้องรอเป็นชั่วโมงชั่วโมง เราไม่คิดถึงใจบ้างเหรอว่าตั้งชั่วโมงนึงนะถ้าเอาไปก่อนเนี่ยเด็กเราอาจจะอาการดีขึ้นกว่านี้ ถ้าได้รับการรักษาทันอย่างเงี้ย นี่แหละ คือมันยังไง มันพูดไม่ถูกเนาะถ้าถูกลูกใครหลานใครอ่ะคือเด็กมัน กำลัง อะไร คือ กำลังน่ารักอ่ะเด็ก10ไป14อ่ะ ตอนวันนั้นมันก็ทำใจลำบากเนาะเพราะตอนเย็นมันก็มาขอตังค์ใช่ปะ ยายขอตังค์ไปซื้อกับข้าวหน่อยอย่างเงี้ย ตอนเย็นวันที่5น่ะแล้วตอนเช้าอ่ะ เราก็ไปแห่นาคด้วยกันไปด้วยกันนั่นแหละ ยายก็ไปหลานก็ไปก็บอกว่า ถ้าพูดภาษาบ้านก็ บักล่าเต้นดีๆเด้ออย่ามีเรื่องมีราวกันเด้อแห่นาคดีๆเต้นสนุกสนาน มันก็ครับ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 ทุกคนนั่นนะแต่ก็บ่มีเรื่องหยัง ก็ไปถึงหน้าวัดนั่นก็บอกว่า ตำรวจ